สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านที่รักต้นไม้นะคะ ท่านที่ชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกท่านนะคะ มารู้จักเฟิร์นกันค่ะ ซึ่งเฟิร์นนะคะก็ถือว่าเป็นต้นไม้นะคะที่คนไทยนะคะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ และก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะนะคะเฟิร์นข้าหลวงนะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ในภูมิประเทศที่อบอุ่นนะคะ หรือภูมิประเทศที่ร้อนอย่างประเทศไทยเรานะคะ ซึ่งนอกจากเฟิร์นข้าหลวงนะคะ จะเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่หาซื้อได้ง่ายนะคะ และที่สำคัญนะคะ ราคาของเขาก็ไม่แพงมากนักนะคะ ซึ่งเมื่อกล่าวถึงเฟิร์นข้าหลวงนะคะ หลายๆคนก็คงจะอาจจะได้ยินนะคะ ชื่อต่อท้ายนะคะของคำว่าเฟิร์นข้าหลวงอีกมากมายนะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วนะคะ เฟิร์นข้าหลวงนะคะนั้นมีหลายสายพันธุ์มากๆนะคะ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์นะคะก็จะ มีความสวยงามนะคะ แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะ มารู้จักนะคะเฟิร์นข้าหลวงอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ซึ่งก็มีชื่อว่าเฟิร์นข้าหลวงคอปบ้านะคะ สายพันธุ์ของเขาก็ชื่อว่าเฟิร์นข้าหลวงคอปบ้านะคะ ซึ่ง หลายๆท่านนะคะก็อาจจะเคยเห็นนะคะ แต่ไม่รู้ว่า ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ มีชื่อว่าอย่างไรนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะมีโอกาสนะคะได้มาทำคลิปวิดีโอนะคะ ให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะ เฟิร์นข้าหลวงอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่มีชื่อว่าเฟิร์นข้าหลวงคอบบ้านั่นเองนะคะ ซึ่ง เฟิร์นข้าหลวงคอบบ้านะคะ เรามาดูลักษณะนะคะ ใบของเขานะคะ ซึ่งลักษณะของเฟิร์นนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาแน่นอนนะคะ สีของเขานะคะ ก็ลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะมีสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็ เฟิร์นแต่ละสายพันธุ์นะคะ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แต่สายพันธุ์นะคะ เฟิร์นข้าหลวงคอบบ้านะคะ ใบของเขาจะมี ลักษณะสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็ยาวนะคะ แล้ว ลักษณะเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นใบหยักนะคะ เราจะเห็นว่าใบของเขานะคะ หยักนะคะ แล้วก็เป็นลอนนะคะ เห็นไหมคะ ใบของเขาจะยาวแล้วก็ลักษณะเด่นของเขาก็จะเป็นใบหยักแล้วก็มีลักษณะเป็นลอนๆนะคะ คล้ายๆกับคลื่นเลยทีเดียวนะคะ ซึ่ง มองดูจะเห็นว่า มีความสวยงามมากๆนะคะ เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของเขานะคะ ก็คือมีสีของใบเป็นสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็มี เส้นกลางใบนะคะ ยาวจนสุดใบเลยนะคะ ลักษณะเด่นของเขาก็คือใบหยักนะคะ เป็นลอนนะคะ เป็นคลื่นๆนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆนะคะ ซึ่ง เฟิร์นข้าหลวงคอปบ้านะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เฟิร์นชนิดต่างๆนะคะ ก็ได้รับความนิยมนะคะ เนื่องจากความสวยงามของเขาแต่ละสายพันธุ์นะคะ แต่ละเอกลักษณ์ของเขานั้นนะคะ ก็จะเป็นที่นิยมของ ผู้คนทั่วไปนะคะ คือนำไปตกแต่งนะคะ ตกแต่งสวนตกแต่งบ้านนะคะ ร้านอาหารนะคะ หรือรีสอร์ทโรงแรมนะคะ หรือแม้กระทั่งการจัดพิธีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น งานมงคลสมรสนะคะ งานขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรืองานเปิดสาขากิจการต่างๆนะคะ ก็นำไปตกแต่งสถานที่นะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้นะคะก็พาทุกท่านนะคะมา รับชมนะคะ แล้วก็มารู้จักนะคะ ต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ นอกจากความสวยงามของเขาแล้วนะคะ เขายังฟอกอากาศนะคะ ดูดฝุ่นดูดละอองนะคะ แล้วก็ปลูกประดับไว้ในบ้านนะคะ สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เฟิร์นข้าหลวงนะคะคอปบ้านะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายนะคะ เขาชอบแดดรำไรนะคะ เราสามารถปลูกได้ทั้งในอาคารและนอกอาคารกันเลยทีเดียวนะคะ หรือสามารถปลูกได้ทั้งในบ้านนอกบ้านนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พาทุกท่านนะคะ มารับชมความสวยงามนะคะ ของต้นไม้ฟอกอากาศต้นนี้นะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นแต่ว่าไม่รู้ว่าเขามีชื่อว่าอะไรนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยพาทุกท่านนะคะ มารู้จักนะคะ แล้วก็มารับชมความสวยงามของเฟิร์นข้าหลวงคอปบ้าเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่านะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะ แก่ผู้ที่ รักต้นไม้นะคะ ชอบต้นไม้แล้วก็มีความสนใจเกี่ยวกับต้นไม้ หรือท่านใดที่กำลังมองหาต้นไม้ที่จะมาปลูกมาประดับในบ้านนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เฟิร์นข้าหลวงคอปบ้านะคะ ดูแลง่ายปลูกง่ายนะคะ รดน้ำนะคะ วันละครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือเย็นนะคะ ก็แล้วแต่เราสะดวกนะคะ หากท่านใดนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็จะได้พาทุกท่านมารู้จักนะคะ ต้นไม้นานาชนิดนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ